สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถแม่บ้านนะครับ มีโอ ตำหนิอันดับแรกเลยนะครับ เบาะเดิมครับ จะขาด ชุดสีเดิม ทะเบียนสวยนะครับ ตอง2ภาษี62นะครับ เฟืองท้าย ล้อแม็กแท้นะครับ เอ็นไกไทยแลนด์ครับล้อแม็กแท้ รถแม่บ้านเดิมๆเลยครับ เครื่องเงียบกริบเลยครับ เครื่องเดิมๆนะครับ มันจะมี ดังดังด้านข้างนะครับ เนี่ยประมาณนี้ฮะ น่าจะเสียงสายพานหรืออะไรนะอย่างเงี้ยเหมือนเสียดสีกันนิดเดียวครับนิดเดียวแต่ไม่หอนนะครับขับไปไม่หอน แต่ทางนิดเดียว เครื่องเงียบกริบเลยครับ กล้องไม่โฟกัส นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพคลิปลง YouTube เลยนะครับไม่ค่อยว่างครับ 9,900 บาทนะครับผม ยังไงก็ติดต่อที่ Facebook ออสซิ่งทะลุฟอยนะครับผม ขอบคุณครับ